นี่ก็คือสำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พวกเรา
สำรับ
สามรักติง
ก็วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ มื้อนี้
เรีย
React
ก
จริงๆแล้วสิ่งที่เราจะ react ของสักแล้วอะไรที่เรารอมานานมาก
ฮะอะไรนะ พูดเลยนะ
ก็คือเรื่องที่เราจะ react เนี่ยวันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเรารอมานาน
ทำไม มันนานแบบไม่
มันกำลัง
นาน นี่เลย
อีกนิดนึงขอแบบ
ลองดูเองลองดูเองเดี๋ยวลองดูเองสินานแค่ไหน
สิ มันนา
เอาอีกมันเอาอีกก่อนนะอีก นิดนึง
นนาน
ถึงดาวอังคารยังวะ
อย่าง
ยังเหรออีกนิดนึงเนาะที่เราต้องกรีดไปถึงดาวอังคาร
โอ้เรารอมานานจริง
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีความเกี่ยวกับดาวลูกดาวอะไรเฮ้ย่อะไรอ่ะเฮ้ยมันอะไรอ่ะมันดูคุ้นๆปะแบบ
ใช มีองค์ทรงองศาอะไร
เอ้ย บ้าเฉลยเลยดิ
เฉลยเลย
นั่นก็คือเรื่อง 23.5 องศาที่โลกเอียงนั่นเองมึงเอ๋ยในที่สุดเราก็จะได้ดูตัวเต็ม
23.5 โลก ใช
trailer official กันแล้ว
่ อันนี้ก็คือ
รอมาประมาณ10 รอบก็เรามาลุ้นกันว่า trailer ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงมันจะน่ารักกุ๊กกิ๊บยิ่งกว่า
ใช่
trailer ตัวแรกแค่ไหนเพราะว่าตอนแรกตัวแรกก็เขินแล้วนะมันก็เขินอยู่มันก็แบบน่ารัก
อืม
แบบพี่เอิร์ธน้องซันบ้า
ใช่
โอเคไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
ไปเลยจ้า
เริ่มจ้า
ฉันชื่อองศา ฉันคือเด็กต่างจังหวัดที่ต้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ ฉันกำลังย้ายเข้ามาอยู่ในจักรวาลที่ฉันไม่รู้จัก
ไงน้อง
แล้วฉันก็ได้เจอกับศูนย์กลางของจักรวาลนี้ เธอคือซัน ดวงอาทิตย์ของจักรวาล ตัวจริง damage แรงกว่าในรูปอีกอะ
เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อองศานะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ องศา
ตัวจริงน่ารักกว่าในรูปอีก
ในโลก introvert
ซันเป็นคนดังประจำโรงเรียนเอสตา ฉันแอบติดตามเธอมาตลอด
เฮ้ยอะไรอ่ะ ซันฟอร์มา ชอบอ่ะ
องศาเกิดมาอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
energy
เราเกิดวันอังคารอะ
รอดยาก
ความซวยความจิตปรุงแต่ง
มูมาก เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
น้องฟอร์ด
ขี้นกอ่ะ
สิ่งที่องศาทำวันเนี้ยโคตรเท่เลย
จริงปะ เวลาซันยิ้มทีไรเราทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
จีบปะเนี่ย
ดอกไม้สวยๆมันก็เหมาะกับคนสวยๆแบบน้ององศาไงคะ
พี่ต้นจะจีบองศาจริงๆเหรอคะ
เอาเป็นว่าน้ององศาเนี่ยเป็นคนพิเศษของพี่ต้นแล้วกัน
องศาเล่นบาสไม่เป็นแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราสอนเอง
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า หัวใจของคนเรา มันจะเต้นแรงได้ขนาดนี้
ทำไมเป็นแบบนี้นะ
ชอบไง
แล้วแกกับซันนี่ยังไง ชอบกัน รู้สึกดีต่อกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน โอ๊ยแล้วนี่มันสถานะอะไรกันเนี่ย
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะ ถ้าเราบอกความจริงกับซันว่าเราคือเอิร์ธซันก็จะผิดหวังที่เราไม่ใช่ผู้ชายเหมือนที่ซันเข้าใจ มนุษย์ชอบซันจริงๆไหม ถ้าชอบจริง
นี่คือโอกาสที่มนุษย์จะบอกความจริงกับซัน
เราชอบซันนะ เรามาเป็นแฟนกันไหม
เวลาเราโกรธอะเราน่ากลัวมากเลยนะ อย่างนี้แปลว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เอลิน
วิวจูน
เราเลยแล้วเราดีใจไหม
โลกเอียงเหรอ
อืม ก็องศามันได้อะ
เอียงบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ
ติดตามชม 23.5 องศาที่โลกเอียงทุกวันศุกร์เวลา2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังแบบ uncut
เกินไป
Netflix เวลา3ทุ่ม
บ้าบ้าละ บ้า บ้าละ
คุณชาย
จบไปแล้วกับ 23.5 องศาที่โลกเอียง
ใช่อันนี้แค่แบบ
บ้าเหรอ
กลีบอ่ะ
บ้าแล้ว ก็องศามันได้อะโลกมันเลยเอียงนี่บ้า มึงเกิด
เออตัดจบแล้วแบบว่า โหฉีกตับสาววายมากแล้วก็ไม่รู้ว่า EP ไอฉากนั้นจะออก EP ไหน
อีฉากจบอะรู้สึกคุ้นๆไหม
เหมือนเรื่องก่อนหน้านี้ที่เรา react ไป
ใช่
มันอีกนิดเดียวมันรู้สึกอีกนิดเดียว
อยากผีผลักแต่มันผลักไม่ทันอะมันตัดก่อนอะภาพตัด เรารอดูอีกไม่นานเรื่องนี้ ก็จะมาแล้ว 8 มีนาทุกคน ดูได้ที่ GMM 25 หรือว่าย้อนหลัง uncut ได้ที่ Netflix
อ่ะคู่ไหนก่อนดีคะเอาไง
ฉันเห็นวิวจูนอะ
จริงตอนแรกอะจาก pilot เดิมมันไม่มี อันนี้คือเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วเท่าที่ดูอะวิวน่าจะได้รับบทเป็นแบบมนุษย์ต่างดาว
น่าจะเป็น feel แบบว่าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว แต่เป็นคนที่ keep character แบบ
หรอ
เป็น keep character แบบว่าเป็นคนที่แบบ
Keep character หลุดๆหน่อยอะ
เป็นคนที่เชื่อ แล้วก็เลยอยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะเป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างนั้นเป็น
เป็นไปได้
feel แบบว่าเชื่อมากอ่ะ อยากแสดง
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีไอเนี่ย มันมี scene ที่เขาเอานิ้วแตะกันอะนึกถึงเรื่อง E.T. เลยอะ
แบบ สื่อสารนะสื่อสารนะ
ที่แบบว่าที่แบบแล้วก็จะมีประกายออกมาปลายนิ้ว เออมันแบบเฮ้ย มันดูเป็นการเชื่อมต่อได้ดีนะแบบเอเลี่ยนกับคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าแบบเออเขาน่าจะ keep character เป็นอันนี้ จริง ๆ เป็นเอเลี่ยน เออ
ปกยังน่ารักเลยอะองศามันเอียงจริงด้วยอะเอียงไม่หัดซันอะคือโลกอะมันก็หมุน
จริง
โลกมันก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ป่ะ
อืม
ว่ามันก็ใช่
ก็
เขาแอบชอบก่อน
ใช่ ก็เขาพูดอยู่ว่าเขาชอบ
ไม่ก็บอกว่าเขาแอบชอบก่อน
เขาติดตามมานาน
อีกแล้ว
อีกแล้ว
แค่เพื่อนเขาก็ชอบก่อน
ทำไมวะ คนที่ชอบกอดมันต้องได้ชอบกอดตลอดไป
มันก็เป็นธรรมดา เพราะว่าเคมีมันได้ มีเอเจด้วยเนี่ย
ใช่
เห็นเอเจเห็นน้องฟอร์ดด้วย
ใช่
เออเซอร์ไพรส์น้องฟอร์ดมากเพราะว่า pilot ตัวที่แล้วไม่มีน้องฟอร์ด
ใช่
แต่ตัวนี้มีน้องฟอร์ดเพิ่มเข้ามาแต่น้องฟอร์ดเล่นเป็นเพื่อนองศา
อ่ะ
เอเจเนี่ยเล่นเป็นคนที่มาจีบองศาฮอตเหมือนกันนะในองศาเนี่ยยังไงยังไงซันเราบอกชอบเขาไปก่อนเลยไหมล่ะ
แต่ก็เสียใจด้วย
ก็เพราะว่า
เขาแบบ
pilot เขาก็บอกให้ดูแล้วว่าเขาเป็นแฟนกันจบ
มีคนในใจอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมาเข้าเรียนที่นี่ด้วยซ้ำ
ก็ทำไม
ก็แพ้ไปนะอ้าวแล้วเราขิงทำไมวะเดี๋ยวเรา
เออแล้วรู้สึกว่ามันเป็นยูริเรื่องแรกของ GMM แบบเต็มๆเรื่องเลย เพราะว่าคู่มิวเลิฟเคยโผล่แล้วในแค่เพื่อนค่ะเพื่อน แต่เป็นคู่รอง แล้วเรื่องนี้เขาก็เลยจับมาเป็นคู่หลักซะให้มันฉ่ำๆแล้วมันฉ่ำจริงแกฉันคาดหวังนะ
ฉันคาดหวัง
ฉันคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้
ยูริมัน run แบบ run
ฉันรอซีรีส์ยูริมัน run วงการที่มันแบบฉ่ำๆ
อืม
คือจริง ๆ แล้วซีรีส์ยูริเนี่ยมีมาแล้ว มีค่ายอื่นทำแล้ว แต่ด้วยความที่คู่มิวเลิฟเนี่ยฉันชอบตั้งแต่แค่เพื่อนแหละ ฉันก็เลยคาดหวังว่าเรื่องนี้นี่มันจะแบบปังปุริเย่
เพราะเรารอมาเป็น
มันรอมาเป็นปี คือจริง ๆ แล้ว 23.5 เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของปีที่แล้ว
ใช่
แต่ว่ามันฉายไม่ทัน ก็เลยมาฉายกันปีนี้แทน
อ่า
นั่นแหละก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของ GMM ที่ทำออกมาได้ดี
ใช่
หมายถึงแค่ดูตัวอย่างเออ
ตัวอย่างสีเอยภาพเอย
ดี mood ดี
แบบ mood อะไรเงี้ย
เออ
น่าสนใจ
น่าดู
น่าดู
เออตามนั้นแหละทุกคน reaction ของเราก็มีเท่านี้มันฟิน ฟินมาก แค่นั้น
วันนี้พวกเราก็ขอจบคลิปมื้อนี้รีแอคไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า